เอาไปตา
เอากระติกน้ำเรามา
สัมภาษณ์ก่อนไอ้ไอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่นี่ก่อน ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนบรรยากาศ
ตรงข้างหลังเขาเอาป้ายออกยังวะตรงนี้ไม่สวยเลย
วันนี้เขาจะมีสัมภาษณ์บอสเขาจะมีสัมภาษณ์อยู่ป่ะ
ข้างหลังดีกว่า เนี่ยข้างหลังดีกว่ามั้ง ได้ดิ ได้ปะ หรือว่าเขาได้ไหม ทำไมไม่เข้าอ่ะ เย่กล้องมาดิ เดี๋ยวพักตัว เอออย่างนี้ได้ไหมสว่างนี้
เออตรงนี้ดีกว่า
ยอดแปลว่าเหนื่อยไหม รอ
สวัสดีครับกิจกรรมติดตามบรรยากาศหลังเกมครับหลังเกมการชก หัวชัยไปได้นะครับขุนศึกน้อยครับก็เก็บชัยชนะไปได้อีกนะครับวันนี้ครับ
มาดิมาด้วยกันดิเราถ่ายรูป
ขุนศึกน้อยนะครับก็ล่าสุดก็ชนะไป คุณแม่มาคุณแม่คุณหมอไอ้แบงค์แบงค์มาแบงค์คุณตา
มามา แบงค์มา
มาถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปแบงค์มาเนี่ย
เฮ้ยแบงค์เก็บหูฟัง เออดีแล้วดีแล้วแต่ว่า นิดนิดหน่อยๆค่อยปรับปรุงเอา
โอ้เอาใส่ซองใส่ซอง
ยอมไปข้างไหน ครับตัวนี้เป็นไง
วันนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวถอนจะถ่ายภาพก่อน
ให้ เออแนนถ่ายเสร็จแล้วแนนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราพี่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนี่ ถ่ายรูปก่อน
ต้องต้องเป๊ะทุกอย่างเลยนะ มาเอา
เฮ้ครับก็
เฮ้ อ๋อฝรั่งถ่ายกับไหม ไปถ่ายกับฝรั่งกับพี่รอนี่ จานเขาฝรั่งไง ไอตัวไหนอ่ะตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ถึงครับ ก็ต้องไอผมฝึกง่ายๆต่อยได้ที่ต่อยพวกนี้ครับเดี๋ยวรอดูฟอร์มพวกนี้
พอดี เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเจ้าถ่ายรูปครับมีฝรั่งขอถ่ายภาพก็เลย นะครับไปถ่ายภาพฝรั่งไปถ่ายภาพเดี๋ยวไปเก็บรูป
โอเคจาน
อ่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศไปด้วยกันครับทั้งพันกว่าท่านครับ พันหนึ่งร้อยหกสิบแปดท่าน
ได้ไหม
ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศหลังเกมครับก็เป็นการเก็บภาพนะครับเก็บภาพชัยชนะ นะครับ ก็พรุ่งนี้ขุนศึกเล็กอีกคนครับพรุ่งนี้
น้องชายสวัสดีครับ
ครับ
ไฟนั้นไม่ต่อยอย่างนี้น่าเสียดายนะโอ้
เหนื่อยในยกไหนน้อง
ใช่ก็ไปยกสามครับพี่เขา
ยไฟนั้นนี่ต่อยอย่างนี้นี่เงินล้านสบายแล้ว
เกี่ยวเชือกแล้วก็ผมผมเราไว้ตลอดเลยครับ
อืม
ครับ
ใหญ่กว่าด้วย
คิดว่าวันนี้นี่เรา
ผมเล็กกว่าด้วยครับ
คิดว่าวันนี้เราทำได้ดียกไหนน้องชาย
ก็นี่ครับยกสามยกสี่ครับ
โดยปกติเราวางแผนวางเกมมาจากค่ายยังไง
นี่แหละครับวางเกมว่ายกสามยกสี่ครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วเขาเดี๋ยวมีดราม่าอีกว่าไม่ออกอาวุธอะไรแบบนี้
แต่เราก็ออกอาวุธเต็มที่เลยยกนี้
ครับได้ได้ลูกหนักครับ
ได้ลูกหนักด้วยนะเป็นไงถือว่าพอใจไหมวันนี้
ก็พอใจครับพอใจ
เวทเก่งๆของเราตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่น้องชาย
ก็ขอสักร้อยสิบสามนี่แหละครับ
ร้อยสิบสาม
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยากเจอใครไหมหรือว่าแล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
ไม่แล้วแต่น้าแดงครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ร้อยร้อยสิบสองร้อยสิบสาม
สิบสามสิบสี่ดีกว่าครับ
สิบสามสิบสี่ดีกว่าถ้าสิบสองนี่ไม่ไหวแล้วเนาะ
ครับ ไม่ไหวครับเพราะว่าโตโตขึ้นนะครับ
ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกี่ไฟต์แล้วเนี่ยครับชนะมา
ก็หกไฟหลังยังไม่แพ้ใครครับ
ยังไม่แพ้ใครเลย
ครับ
อยากชิงแชมป์อะไรสักเส้นไหม
ก็อยากชิงแชมป์แล้ว อยากชิงแชมป์อ้อมน้อยร้อยสิบห้าสักเส้นครับ
อ๋อร้อยสิบห้าอีกสักเส้นหนึ่งนะก็ขอโปรโมเตอร์ได้เลยเนาะ
ครับ
วันนี้ทำสำเร็จอยากอยากขอบคุณใครบ้างครับน้อง
อาจารย์ให้ขอบคุณอาจารย์โต้งครับขอบคุณครอบครัวเด็กเซียนครับพี่น้องเด็กเซียนแล้วก็แฟนมวยทั่วทั้งประเทศครับแล้วก็โปรโมเตอร์ครับอาชิมิอาเรียแล้วก็ พ่อแดงตะวันฉายครับขอบคุณพี่บูมครับ
ได้ได้ฉีดเท่าไหร่ครับวันนี้
ก็สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบาทจากใครครับ
จากบูม
โอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกม
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปแบบฝรั่งถ่ายรูปแบบ
ก็เราก็ให้ชมบรรยากาศ โอเค เดี๋ยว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 สัมภาษณ์หน่อย จะฝาก จำจำจำ ฝากอะไรก็ฝาก วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
เอาคุณตาเดี๋ยวเรียกบอสบูมมาเขาเดี๋ยวบอสบูมส่ง
เต็มที่ครับ
โนแน่นอน โหโคตรเก่งเลยนะ
ก็ถือว่ามาดีครับวันนี้
อืม
ว่ามาดี
ไอโนผมต่อยไม่เป็นเลยวันนี้อะไร
ก็ตัวตัวตัว
เจอใครดีอาจารย์
ก็ไม่กลัวเขาเดินใส่อย่าง
อาจารย์มองว่าเจอใคร
ร้อยสิบสามนี่ก็ น่าจะมีคู่เยอะ
มันมันสิบสามใช่ไหมมันสิบสองไม่ได้ใช่ไหม
สองตีครับตีตี
ไม่ไหว สิบสามนี่กลางคืนด้วย
สาม สามมาเกินใช่ครับ
ถ้ากลางวันสิบสี่
สี่ต้องมีสิบสี่ครับกลางวัน
รอบก่อน
อ่ะอ๋อ เดี๋ยวมีสัมภาษณ์เออเดี๋ยวไป
เดี๋ยวกูจะเข้าไปบนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตาพาไป
ยืนปันตลอด
ครับเยี่ยมครับเยี่ยม
อาจจะเต็มไม่ค่อยดีเท่ากับใจนิดๆหน่อยๆครับ
ก็เดี๋ยว ขุนศึกน้อยอยู่อยู่ถ่ายกับฝรั่งอยู่ครับถ่ายสัมภาษณ์อยู่ฝรั่งเดี๋ยวมาครับ
เองที่แบบว่า
อ่า
แฟนคลับว่าไงบ้างครับ
ก็ ยังอ่านไม่ทันเลยครับ บอสก็พอดีเขาบอกว่าอย่าไลฟ์สด
อย่าไลฟ์สด
ใช่ก็
มาสัมภาษณ์ก่อน
กำลังเกม
อ๋อไลฟ์สดไม่ได้
ครับก็
ตรงนี้ได้ไหม
ทำอะไร
ทีพี่เขาบอกอย่าไลฟ์สดว่างั้นก็
อ๋อ
อ่าสัมภาษณ์ก่อน
อ่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เอาเข้าไป
ดูสัมภาษณ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์ข้างนอกครับไหม
ครับ
โอ้โหเป็นเป็นไงวันนี้เป็นไง
ก็เต็มที่ครับ
มัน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 ง่ายกว่าที่คิดไหมหรือยังไง
ก็ ไม่ง่ายไม่ยากครับก็ซ้อมมาดีครับ
เออก่อนก่อนชกเนี่ยเตรียมแผนอะไรมาบ้างวันนี้ที่ที่วางเอาไว้ก่อนชกเลย
ก็ ยกสองยกหนึ่งยกสองก็ไปเรื่อยครับสองเร่งยกสาม
อืมอืมก็ตามที่ที่วางไว้เลยไหมเป๊ะเลยไหม
เป๊ะครับที่ผมบอกเลยแบบนี้ครับ
อ่าฟอร์มโดยรวมวันนี้คิดว่าเรามีอะไรต้องปรับปรุงไหม
ก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ
วันนี้ยังไม่แข็งแรงอยู่เลยครับ
แล้วก็ แต่ว่าลูกลูกยังไม่แข็งแรงตัวมวยยัง ช้าช้าค่อยๆไป
ถามจริงๆเลยวันนี้มีลูกตกใจไหม
ไม่มีครับ
มีมีตื่นเวทีกลัวไหมกลัวเวทีไหม
ยกสองว่าแตกครับใจ
เออ
อ๋อกลัวแตก
ทำโดนจับหน้าตั้งแต่ยกสอง
อ๋อ ก็ก็ชนะขาดแล้วกี่ไฟต์แล้วที่เราชนะรวมๆกัน
ก็หกหกไฟหลังผมไม่แพ้ใครครับ
ชนะหกไฟต์รวดแล้วก็สิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปดไฟแพ้ไฟหนึ่ง
แพ้ใครนะ
แพ้
ก็ตาม
สถานทองครับ
อ๋อที่ที่ชิงแชมป์มานะอ๋อ
ใช่ครับวันนั้นชิงแชมป์ก็วาสนา วาสนายังไม่ดีวันนั้น
เคยชิงแชมป์มาแล้วกี่ครั้ง ครั้งหนึ่งก็แพ้สตันทองเลย
ครับ
โอ้โหแต่ว่า บุญบุญยังไม่มี ต้องทำต่อแล้วทำบุญเยอะๆเล็งๆรุ่นไหนไว้บ้างตอนนี้
ครับผม ร้อยสิบสอง
เพิ่ม
อ่า
ไปครับขึ้นเพิ่มไปขึ้นไปเป็นร้อยสิบห้าครับ
ไอที่ชิงครั้งก่อนของคุณศึกเล็กใช่ไหม
เอ่อ รู้สึกเล็กจริงร้อยสิบแปดถ้าเป็นไปได้ร้อยสิบห้าแต่ว่า
อ๋อ
ก็ขอ
ยังหรอกนะ
ยังไม่เต็มเวทครับ
อ่าเด็กอยากชิงแต่ว่าผมว่ายังยังครับต้องต้องให้เต็มเวทกว่านี้หน่อยไม่งั้นแรงปะทะยังเสียเปรียบเขาแต่ว่าอนาคต เป็นเป้าหมายของเรา
ครับ
ครับ
ครับไม่ได้ณตอนนี้
ขอบคุณใครบ้างครับน้องชายครับ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ทุกคนพี่น้องยูฟ่าอยู่ดีครับ
ครับ
ขอบคุณโปรโมเตอร์ครับที่
เออไฟนี้ได้อัดฉีดไปละ
สี่หมื่น
ซื้ออะไรให้ตานะ
ก็อยากได้ควายครับ
เอ้ายังไม่ได้เหรอ
ได้วัววัวครับได้วัวไปแล้ว
ได้
อ๋อได้วัวไปแล้ว
ได้มาแล้วครับ
อ่า
เมียมาซื้อมาอยู่เป็นเพื่อนกันครับ
อ๋อ วันนี้นี่สู้สู้เพื่อสู้เพื่อควาย
สู้เพื่อปลาซื้อควายให้ปลาเลี้ยง
เฮียคอบอกหิวข้าวมาก
โอเคครับ
กินที่ไหน เฮียคอบอกหิวข้าวกินที่ไหน
เออเดี๋ยวกินเดี๋ยวไปกินข้าวตรงสำสำเร็จไหม สำเร็จพี่ขอสำเร็จร้านข้าวต้มอ่ะไปถ่ายรูปกัน
ร้านข้าวต้มสามเหลี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวออกจากนี้ก็ไป ข้างนอกครับ
สองสาม โอเค
พี่น้องสองคนอ่ะ
อ่ะอีกรูปหนึ่ง
แบงค์มาถือหน่อยเดี๋ยวจะไปเบ่งกล้ามหน่อย เดี๋ยวไปเบ่งกล้าม
น้องนั่งมาเดียวยังน้องนั่งมาเดียวยัง ลุงมาได้
ปลาวัวปลาปีแบบนี้
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยค่ะ อีกข้างหนึ่งนะหนึ่งสองสาม
หายตัวเหรอ ยังออกยัง
เป็นพลังครับ
เหลือเยอะจัด
ท่าประจำ
เหลือเยอะถ่ายพี่ส้มเนี่ยถ่ายถ่ายถ่าย
พ่อครับผม
ได้มีพลังอีกแล้วพี่น้อง เออแบงค์อ่านไปอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วคอมเมนต์เร็วเหลือเกิน ให้แบงค์ครับเป็นแอดมิน
สวัสดีครับสวัสดี ในหัวนะครับ
หนึ่งสอง